โถ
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 โถแปลว่าอะไร
หัว
อ่ะ ต่อมาโช
โช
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 โชแปลว่าอะไร
มือ
ต้อง
<laughs>
เอาโอ้ยเปลี่ยนสีได้ไหมคะเอาสีที่มันชัดๆหน่อยเอาสีนี้สีนี้เปลี่ยนเอาสีนี้เออมันจะได้ชัดๆมันเห็นไหม ไม่เขียนเนี่ย เขียนไม่เขียนให้มันชัดๆหน่อยมันไม่เห็นขนาดนั้น เออต่อมาเจียว
เจียว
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 ฟุต
ฟุต
ฟุตคืออะไร ไม่เนี่ย เหยียนจริง
เหรียญจริง
เหยียนจริง
เหรียญจริง
เหยียนจริงแปลว่าอะไร
อา
ต่อมา ปีจื่อ
ปีจือ
ปีจื่อ
ปีจือ
ปีจื่อแปลว่าอะไร nose เออตัว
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 เอียถูกต้อง
อี
ต่อมาห้ามดูคำตอบเราอ่านเอง อ่านพร้อมกันนะโถ
โถ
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 โถแปลว่าอะไรคะ
นี่
โถแปลว่าอะไร
หัว
ถูกต้องโช
โช
โชแปลว่า
มือ
เจียว
เชียว
อ่ะ เจียวแปลว่าอะไร
ใช่ไหม
เบาๆค่ะเบาๆเจียวแปลว่าอะไร
หัว
ฟุตฟุตแปลว่าอะไร ฟุตแปลว่าอะไร
เกีย
ฟุตเจียวฟุตแปลว่าอะไร
ฟุตบอล
เออที่เราใช้เดินอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เท้า
เท้า เท้า ต่อมาเหยียนจริง
เหยียนจริง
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 แปลว่าอะไรอายอ่ะอายแปลว่าอะไร นานาคะอายแปลว่าอะไรคะ อายแปลว่าอะไรนี่ นี่ อันนี้
ไม่รู้
เอาจะไม่รู้ได้ไงนี่แปลว่าอะไร
อาย
แปลว่า
อาย
อายแปลว่าอะไร
อาย
โอ้ยโอเคอายก็อายอ่ะปีจื่อ
ปีจือ
ปีจื่อ
ปีจือ
ปีจื่อแปลว่า
โน้ต โน้ต
ถูกต้อง เออตัว
เออตัว
เออตัว เออตัวแปลว่าอะไรคะ
หู
ถูกต้องเก่งมากทีนี้เดี๋ยวเราจะ
หนูไปดูแบบหนีบนะ
ออกกำลัง โอเคทีนี้เดี๋ยว น้องๆเรียนเสร็จแล้วค่อยออกกำลังกายโอเคไหมเล่นดนตรีหนึ่งเพลงโอเค